สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดการดีดข้ามสายแบบ Hybrid Picking มาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการโซโล่สักนิดนึงนะครับ ผมยกตัวอย่างในคีย์ E แล้วกัน ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเล่นยังไงนะครับ ก็คือเราต้องจับขั้นคู่ให้ได้ก่อนนะครับ เป็นขั้นคู่ 6 ก็คือตัว G sharp กับตัว E นะครับ ก็นับไป 6 เสียงจะได้คู่ 6 พอดีนะครับ 1 2 3 4 5 6 เรียงตามสเกลเลยนะครับ เสร็จแล้วมาตัวนี้ครับ ตัว F sharp กับตัว D sharp ต่อไปไปตัว E กับตัว C sharp ครับ ต่อไปตัวD sharp กับตัว B ตัว C sharp กับตัว A ตัว B กับตัว G sharp ตัว A กับตัว F sharp ตัว G sharp กับตัว E ครับ ก็จะดีดสาย 3 กับสาย 1 ตลอดเลยนะครับ ก็เป็น เอาตัวนี้ให้คล่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยไปดีดเป็นโครมาติกนะครับ สมมุติเราได้อันแรกแล้ว เราก็นับถอยหลังไปทางซ้ายนะครับ ถอยหลังก็คือไปทางซ้ายให้เสียงต่ำลงไป 1 เสียงก็จะได้ตัว F sharp ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ approach ด้วยการใส่โครมาติกเข้าไปนะครับ เป็นตัวนี้ แล้วก็ไปตัว G sharp ครับ คือตัว target note หรือตัวหลักที่เราวางไว้ แล้วก็ลงไปใส่ 1 ตัว E ที่เราเคยจับกันนะครับ ก็เป็น เห็นไหมครับ เสร็จแล้วพอไปขั้นคู่ที่ 2 ก็เป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว F sharp กับตัว D sharp แล้วก็ใช้สูตรเดิมครับ คือดึงไป 1 เสียง แล้วก็ใส่ sharp เข้าไป แล้วก็ถึงตัว target note ก็ได้เป็นขั้นคู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นนะครับ ถัดไปเสียงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น ถัดไปเสียงนี้ ก็จะเป็น ทำไปเรื่อยๆครับ ทีนี้มันสุดแล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาทดแทนด้วยการใช้สาย 4 แทน ลักษณะนี้เห็นไหมครับ คือจะมองว่ามันเป็นคอร์ดก็ได้นะครับ คอร์ดแรกคอร์ด E ใช่ไหมครับ คอร์ดที่ 2 คอร์ด D sharp minor 7 flat 5 คอร์ด C sharp minor คอร์ด B คอร์ด A คอร์ด G sharp minor F sharp minor แล้วก็คอร์ด E ก็เป็นคอร์ดที่อยู่ในคีย์ E เลยนะครับ ก็ค่อยๆทำจากช้าๆ แล้วก็พัฒนาให้มันเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้มือขวาที่ผมดีดก็จะดีดเป็นลักษณะของ pick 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 แล้วก็นิ้วนะครับ pick ก็คือดีดลง ดีดขึ้น ดีดลง แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะครับ ดีดที่สายหนึ่ง อย่างนี้หมดเลยครับ เป็น pattern เลย pick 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 แล้วก็นิ้ว ครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะลองเปลี่ยนคีย์ดูบ้างนะครับ เช่นคีย์ C ก็ได้เป็นฟอร์มนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น เอาไปประยุกต์ใช้กับการโซโล่นะครับ หรือว่าคีย์ E บ้างนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ ลองเอาไปฝึกโซโล่แล้วก็ฝึกมือขวาฝึกคิดฝึกสร้างดูนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสอนทุกศุกร์ในวันนี้ สวัสดีครับ